กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเว็บเบราว์เซอร์เล่นเกมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า จะมาเล่นเกมอะไรนะครับผมตอนเนี้ยผมไม่รู้เลยว่าจะมาทำอะไรก็เลย เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วไปสะดุดตานะครับผมผมไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังนะแต่ผมเพิ่งเห็นก็คือนี่ครับผม จี เอ็กซ์ อะไรก็ไม่รู้แล้วมันเขียนว่า free game แม่ ของฟรีใครจะไม่ชอบหรอครับผมกดเข้าไป เออของฟรีใครก็ชอบใช่ไหมล่ะ นี่โอ้โหเกม เกมทั้งนั้นเลยแต่เป็นรูปแบบของน่าจะ สอง ดี ทุกเกมเลยนะครับผม มาลองเล่นสักเกมมะ เออก็มีไงกดเพย์กด เพย์ไปรอมันโหลดสักแป๊บนึงนะครับผม โอ้โหมันมีหลายเกมไม่เลยโอ้ ค่าค่าเหรอ A เออกดปุ่มอะไรนะ A D L A D L K R โอ้ยเกมทำไมมันเล่นยากๆจังดาวน์โหลด Data นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เค อาร์ เดี๋ยวดิ เล่นไงอะ เล่นไง มันกด เดี๋ยวอ๋อลืมเปลี่ยนแป้งพิมพ์ ลืมเปลี่ยนภาษาว้าย กูแตกเลย และเสียงเกมดังจังขอบอกขอลดกัน โอเค เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนภาษาเลยไม่รู้นะครับผม K D L K R A D K L R นะครับผม อ่ะ เล่นซ้ำไงอ่ะ ฮัลโหล มารีหน้าใหม่ก็ได้ เกมอะไร ต้องกดเปลี่ยนภาษาด้วย มีแบบ full screen นี่มี full screen ให้เราเล่น เฮ้ย เฮ้ยฟัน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 ไป ฟันตายไปดิ ม้วนหน้ากด R อ๋อ R เริ่มใหม่ไอ้บ้ากูจะกด ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่เฮ้ยเกมข้ามเวลาได้ดีมากอ่ะโอ้ยเก็บเก็บเก็บ นี่ ม้วนม้วนตัวม้วนตัวแล้วโอ้ยเชี่ย ม้วนตัว ฟันเก็บเหรียญมาเอ้ยไม่ใช่เหรียญมันเป็นเลือด นี่ครับ หุ้ยเกมฆ่าเวลา สอง ดี อ่ะผมก็ไม่ได้เล่นเกมพวก สอง ดี มาอะไรมานานแล้วมึงทำไมมึงอะไรมึงอะไรม้วนหน้าไปเอ้า อ๋อ มันเป็นเกมแนวแบบอาร์เคดให้เราแบบ อันนั้นนะครับผมปึ๊บ โอ้ยโอ้ยสองด้านสองเด้ง โอ้ยสามเด้งสามเด้ง ให้เราแบบยังไงอะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยเออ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 เจ็บเจ็บเจ็บมาก เจ็บมาก อ๋อครับก็เป็นเกมเล่นสนุกสนุกเลยแล้วออกไง กูกด อี เอส ซี ไม่ได้ กูกด อี เอส ซี ไม่ได้ขอแป๊บนึงขอคัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวกด อี เอส ซี กันโอเคครับก็ได้ข้อสรุปแล้ว ก็คือผมกดเข้าไปเล่นแล้วมันกด อี เอส ซี ไม่ได้อะเออ แย่ว่ะ โอเคครับมาลองเกมอื่นมาเล่นเล่นดูเกมอื่นบ้างนะนี่ไงเกมมัน เห็นแปลกตาดีครับผมเกมแนวอะไรโอ้เป็นแนวแบบ สอง ดี อ๋อเป็นแนวเกมแบบนี้อ๋อกดอะไรมั่งอะ X Z C เหรอโอเค X Z C ครับผมผมจะไม่ full screen แล้วนะครับผมผมจะเล่นแค่นี้ให้ทุกคนดูไปก่อนนะ เอาง่ายๆคือมันเป็นมินิเกมเล็กๆให้เราเล่นฆ่าเวลานั่นแหละครับผม โหลดน้อยโหลดน้อยโหลดเร็ว รอระหว่างรอมันโหลดก็มาดูกันนะครับผมโอ้ เกมเหมือนเกมเก่าเลยนะ อืม นิว ดาวน์โหลด Data นะครับผมให้มันดาวน์โหลดแป๊บนะครับผมไม่ใช่กดแล้วเข้าเล่นเลยนะครับมันก็ต้องมีดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดอะไรอยู่นะครับผม สอง ดี ครับผมเกม สอง ดี ไม่ใช่เปิดไปเปิดมาเล่นไปเล่นมาแล้วกูเจอเกมแบบโหสุดยอดขึ้นมานะแล้วกูก็โอ้ติดงอมแงมเลยก็ไม่เอาอะ แล้วน้อยโหลดเร็ว เน็ตกูช้าขนาดนั้นเลยเหรอ เน็ตกูก็เร็วนะเกมมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นดูเกมเกมมันมีแค่เนี้ย เออแค่เนี้ย เออบางเกมโหลดเร็วกว่านี้อีก เร็วแล้วหน่อยครับโอเคครับกว่ามันจะมาไอเชนนาชิบหาย Start เกม ทำไง เล่นอะไร เล่นไงเนี่ย เขาไม่ได้ฆ่าหรอ Attack กดอะไร Z Z ยังไงอ่ะเล่นไง เอ้า กูกด Attack ไม่ได้ไอ้บ้า กูหนีเลยแล้วกัน กูหนี กูหนี มันปล่อยลำแสงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ว้าย ไปแล้วก็เปิดนี่ไง ไปไงอ่ะ Attack ตรงไหน Attack ตรงไหนก่อน ผม Attack ไม่เป็น เออตาย เกมบ้าอะไรเนี่ย ออกเลยออกเลย โอ้ใช้เวลาโหลดเกมนานพอสมควรนะครับผม เกมอื่นมา อ่ะลองเกมนี้ลองเกมนี้เกมสุดท้ายแล้ว อ่าดูตัวอย่างเกมกันนะครับผม โอ้เป็นเกมคล้ายๆเกมแนว อาร์ พี จี เลย เหมือนเราเป็นหญิงสาวที่ได้รับบทอะไรสักอย่างนะครับผม เปิดเป็นเดิมครับ แซด เอ็กซ์ ซี นะครับผม แซด เอ็กซ์ ซี รอเหมือนเดิมมาโหลด Data เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวตัดไปเลย เพราะมันโหลดนานพอสมควรเลยนะครับผม มา โหลดเสร็จแล้ว ลองเล่นกันนะเกมมันจะสนุกหรือเปล่า โอ้โห ดูภาพมันวางมาเป็นพิกเซลเลย เออ skip skip นี่ไง อ๋อ นี่นางฟ้าใช่ไหม เอ้า กูอยู่ไหนเนี่ย What the fuck เฮ้ย กู ตัวกูอยู่ไหนก่อน กูคิวไว้สิบตัวแล้วอะเนี่ยนะดูดูตัวตัวสองสิบสองตัวแล้วอะ เหี้ยแม่งบั๊กอีกอะ โอ้ยเครียด ก็อย่ามากครับเกมเว็บนะมันเป็นเกมเว็บ เครียดจริงๆอะกู โอเคมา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  โอเคผมจะไม่เดินไปสุดแล้ว ตอนคืนนะครับผม นี่ฟัน ฟัน ฟันฟันแล้วยิงยิงกระสุนนี่ยิงกระสุนได้ นี่ฟันฟันฟัน เฮ้ยบอสมาบอสมาโอ้ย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  เฮ้ยเหี้ย โอ้ยเกม บอกหน่อยว่าเกมมึงทำมาขำจริงอะ มึงดูตอนมันตายมันยังเดินอยู่เลย อ่ะยิงกระสุนด้วยอ่ะอ่ะกระสุนหมดยิงตี ตีไป โอ้แล้วมันดูดูดูมันแหลกแหลก โคตรง่ายเกมอะคือทุกตัวสามารถตีทีเดียวตายหมดเลยครับผม โอ้ย เช้าแล้วนะนายก็พวกนายก็คนพอแล้วแล้ว เฮ้ยเป็นไงเห็นไหม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมก็เอาไว้ดูเกมเล่นๆนะเล่นคลายเครียดเล่นอะไรไปนะครับเฮ้ยแล้วเย้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้บอสตัวใหญ่มากอุ้ย กากจังวะ